สวัสดีครับ ผมจ่าเอกดำรงพันทูปนะครับ ก็ปัจจุบันรับราชการทหารนะครับ อยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนะครับ นาวิกโยธินอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ สำหรับพี่ๆหรือว่าหลายๆคนนะครับที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะครับของนกเงือกหรือว่ามะแอนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่านะครับ ประวัติ ความเป็นมา ก็เดิมแรกนะครับมะแอก็ถูกพบเจอโดยชาวบ้านนะครับชาวบ้านชาวบ้านได้เข้าไปหาไปอยู่ในป่าในสวนนะครับตามวิถีของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ได้ไปเจอมะแอนี่ตกอยู่ใต้ต้นไม้นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็สูงนะครับในป่า ทีนี้ลักษณะที่ตกอยู่ก็คือตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เขาได้ดูแล้วพิจารณาว่าอาจจะไม่รอดนะครับถ้าทิ้งไว้ตรงนี้นะครับอาจจะไม่รอด ก็เลยได้เก็บมานะครับเอามาแต่ทีนี้พอเอามาที่บ้านนะครับก็สอบถามข้อมูลกับหลายๆคนนะครับ ชาวบ้านนะครับก็รู้ว่าถ้าเลี้ยงไว้นี่อาจจะมีความผิดนะครับหรือมีโทษ เอามาไว้ที่ฐานทหารนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของมะแอด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่มะแอนะครับได้มาอยู่ที่ฐานทหารนะครับหลังจากนั้นมะแอก็อยู่มาเรื่อยๆนะครับสำหรับ ความเป็นอยู่หรือการกินการนอนของเขานะครับก็ ในตอนเด็กๆนี่ผมทราบว่าค่อนข้างจะดื้อนะครับบินนะครับไปคาบ พวกเสื้อพวกกางเกงอะไรต่างๆคาบนะครับขึ้นต้นไม้มั่งอะไรมันก็ตามภาษานกดื้อนะครับ สำหรับการกินการอยู่นะครับก็อาจจะมีทหารนะครับก็อาจจะ ได้มะละกอมานะครับก็ให้กินได้กล้วยได้ส้มได้องุ่นมาก็ คอยโยนให้ป้อนให้มะแอกินนะครับถ้าวันไหนที่ว่าไม่มีใครป้อนหรือว่าไม่มีใครเอามาให้กินนะครับก็จะไป หากินนะครับตามถัง ทั่วไปเศษอาหารอะไรแบบนี้ข้าวไข่เจียวหรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่บนโต๊ะอะไรแบบนี้ก็เข้าไปกินหมดนะครับ แล้วก็ก็อยู่มาเรื่อยๆนะครับ พอหลังจากนั้นฐานนะครับก็ได้ย้ายจากที่ที่หนึ่งนะครับมาอีกที่ที่หนึ่งมะแอก็ได้ตามมานะครับตามมา ก็พอตามมาอยู่ที่ฐานใหม่นะครับซึ่ง ช่วงเวลาหลังจากนั้นประมาณสัก สองปีนะครับปีสองปีผมก็ได้ลงมาอยู่ มาทันตอนฐานใหม่พอดีนะครับ ก็เห็นมะแออยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็เขาก็อยู่บินไปทั่วไปของเขานะครับตามธรรมชาติ บินไปตามบ้านชาวบ้านรอบๆฐานหรือว่าบินไปบางทีกิโลสองกิโลนะครับถึงเวลาอะไรก็บินกลับมา สำหรับนะครับ เรื่องที่ว่าเตะตะกร้อ ก็มีว่า ช่วงเย็นนะครับหลังจาก ไม่มีภารกิจหรือว่ามีเวลาว่าง ก็จะออกกำลังกายกันนะครับในฐานก็จะออกกำลังกายกัน ก็จะเล่นตะกร้อกันนะครับ ก็การเล่นตะกร้อนะครับเมื่อ เราเล่นกันเราจะไปลูกตะกร้อสูงนะครับมะแอซึ่งอยู่บนหลังคานี่ก็บินนะครับบินมา เอาปากนี่ชนตะกร้อนะครับ ครั้งแรกเราก็บอกว่าอาจจะแบบพลาดได้อะไรอย่างนี้นะครับนึกว่ามันอาจจะจะบินไปแล้วมาชนเองอะไรพอครั้งที่สองเหมือนเดิมอีกก็บินมาชนอีกครั้งที่สามอีกก็บินมาชนอีกนะครับพอทีนี้พอเล่นเสร็จนะครับผมก็เลยลองโยนตะกร้อให้มันดู ลองโยนให้ดูลองโยนดูว่าจะได้ไหม พอโยนไปมันก็ส่งกลับมานะครับเราก็โยนขึ้นไปมันก็ส่งกลับมาทีนี้ก็เริ่มแปรนะครับเริ่มแปรให้มะแอแล้วก็โต้กันไปโต้กันมา ทีนี้ก็เหมือนกับ คุ้นชินนะครับคุ้นชิน ทุกๆตอนเช้านะครับก็จะบินมาอยู่แถวหน้าห้องหรือว่าหลังคาห้องนะครับตีห้าครึ่งหกโมงก็จะบินมาแล้วอยู่หน้าห้อง ตอนเช้าก็จะป้อนอาหารป้อนอะไรเสร็จมันก็บินกินอิ่มนะครับแม่ก็จะบินบินไปเรื่อย อพอสักช่วงบ่ายๆหิวอีกก็จะลงมาใหม่อีกนะครับก็จะบินลงมาใหม่อีก ก็จะบินมากินเสร็จก็ไปอีกพอช่วงเย็นถ้าเล่นตะกร้อก็จะบินมาเล่นด้วยอีกนะครับพอตะวันตกดินนะครับหรือว่าเริ่มมืดนี่แม่ก็จะไปอยู่ต้นไม้สูงนะครับก็จะนอนบนต้นไม้ นะครับอยู่บนต้นไม้สูง สำหรับความเป็นอยู่ก็คือไม่มีการกักขังหรือว่า ล่ามหรือว่ามัดหรือว่ามีกรงมีอะไรนะครับก็จะอยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือเขาจะบินไปไหนก็แล้วแต่เขาบินไปอยู่ไปนะครับซึ่ง หลังฐานหรือว่าบริเวณรอบๆฐานมะแอก็จะไปบ้านชาวบ้านเหมือนกันนะครับ จากที่สอบถามก็คือมีบินไปกินกล้วยอของ ชาวบ้านนะครับบินไปกินกล้วยบินไปเขาก็ป้อนกล้วยป้อนผลไม้ให้เหมือนกันนะครับก็ที่สอบถามมานะครับ ครับก็สำหรับประวัติมะแอก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบในมะแอก็ดูนะครับให้มีความสุขดูให้สนุกแล้วก็ เพื่อความบันเทิงนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เอ็นดูแล้วก็รักมะแอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นประวัติของมะแอคร่าวๆนะครับที่ผมพอจะรวบรวมข้อมูลได้นะครับขอบคุณครับ